เรื่องบางระจันนะคะ ภาพยนตร์ไทยอิงประวัติศาสตร์ ผลงานลำดับที่ 10 ของธนินทร์ จิตนุกุล เข้าฉายเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2543 เนื้อเรื่องในปีพุทธศักราช 2308 พระเจ้ามังระกษัตริย์พม่าส่งทัพสองทัพใหญ่บุกกรุงศรีอยุธยา ทัพหนึ่งบุกเข้ามาทางใต้นำโดยมังมหานรา อีกทัพหนึ่งเป็นทัพผสมรามัญ บุกเข้ามาทางเหนือนำโดยเนเหมียวสีหบดี การบุกของทัพนี้ต้องเจออุปสรรคเป็นรายทาง เพราะต้องพบกับกองกำลังต่อต้านโดยชาวบ้านธรรมดาๆ ทำให้ต้องเดินทัพล่าช้า โดยชาวบ้านที่แตกกระสานเซ็นมารวมตัวกันที่บ้านระจัน โดยมีพ่อแท่นผู้อาวุโสที่สุดเป็นแกนนำ ที่บ้านระจันมีชาวบ้านที่มีฝีมือหลายคนมารวมตัวกัน ในการรบครั้งหนึ่ง พ่อแท่นได้รับบาดเจ็บ อ้ายจันจึงขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ อ้ายจันจึงมีความคิดว่าทางบ้านบางระจันน่าจะมีปืนใหญ่ใช้ต่อสู้กับพม่า จึงได้ให้ขุนสรรร่างไปบอกและให้อ้ายอินอ้ายเมืองนำไปแจ้งยังกรุงศรีอยุธยาเพื่อขอยืมปืนใหญ่ หากแต่ทางกรุงศรีอยุธยาไม่ยอมให้ยืม ด้วยเกรงว่าหากบ้านบางระจันพ่ายแก่พม่า พม่าอาจจะขโมยเอาปืนใหญ่และกระสุนดินดำกลับมาโจมตีพระนครได้ค่ะ
คืนหนึ่ง อ้ายวินได้ทิ้งเวรยามแอบพาพรรคพวกไปบุกค่ายของพม่าโดยหารู้ไม่ว่าคืนนั้นทางพม่าเองก็ได้จัดทัพมาบุกค่ายบางระจันเช่นกัน จากเหตุการณ์นั้นทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นในค่ายมากมาย คนหลายคนเสียขวัญได้อพยพออกจากค่ายบางระจันไปกรุงศรีอยุธยาทำให้ผู้คนในค่ายบางตาลงไป ต่อมาพระยารัตนาธิเบศร์จากกรุงศรีอยุธยาได้มาช่วยชาวบ้านหล่อปืนใหญ่ หากแต่เมื่อหล่อแล้วปืนใหญ่กลับแตกร้าวใช้การไม่ได้ ในขณะเดียวกันทางพม่าก็ได้สุกี้พระนายกอง จิรกิจสุวรรณภาคมาเป็นแม่ทัพคนใหม่ในการบุกค่ายบางระจัน ชาวบ้านบางระจันเหลือเพียงหยิบมือเดียว ต่างพร้อมใจกันสละชีพเพื่อป้องกันแผ่นดินเกิด ปืนใหญ่ที่ร้าวทั้งสองกระบอกก็ต้องถูกนำมาใช้ ท้ายที่สุดแล้ว แม้ชาวบ้านบางระจันจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่วีรกรรมที่สร้างไว้จะคงอยู่ในใจคนรุ่นหลังสืบไป